ครับสวัสดีครับ ช่วงนี้ X-Max ก็เข้ามากันเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็น Xmax นะครับสามร้อย ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ก็โหลดโช้คหน้ามานะครับ ก็มาแก้ไขใหม่แข็งกระด้างนะครับ ก็ให้เดาคงโดนน้ำมันไฮดรอลิกมา แล้วก็ใส่สปริงโหลด ที่มีค่า K ที่มันแข็งเกินไป จากว่าไม่ได้ใส่ชุดแต่งไม่ได้ใส่ชุด โหลดของแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็จะมา ถอดโช้คหลังนะครับ Ohlins service นะครับ เนื่องจากอันนี้ใช้งานมานานตั้งแต่คันเก่านะฮะนี่เปลี่ยนรุ่นใหม่ก็ยังยังเอามาใช้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาขึ้นไปเยอะเลยน็อตถูกไขมาแบบ over torque ทุกจุดนะครับไขแล้วไขแล้วเหนื่อย ไขแล้วเหนื่อย มาดูน็อตแผงคอไม่สว่างบล็อกกระแทกมิลวอกกี้นะครับ ยิงไม่ออกนะครับ ยิงไม่ออก นะค่าทงค่า torque ไม่ต้องรู้จักแล้วนะครับ ว่าเขา ไขอะไรกันยังไงเนี่ยฮะนี่คือผลงานของอะไรดีของช่างหัดทำนะเขาจะมั่วๆแบบนี้นะครับ ใครสนใจอยากเอารถไปให้เขาฝึกมือเป็นเหยื่อก็ ตัดสินใจดูนะครับ ร้านนี้ก็ทำโช้คดีๆ มีตั้งเยอะนะฮะคงแบบคงพลาดอะ <laughs> น็อตแผงคอเบอร์สิบสี่นะ ก็ใช้ขนาดประแจ extra long นะ กดยังเหนื่อยอะนะครับ over torque ทุกจุดเลยนะครับแผงคอบนล่าง นี่ก็เป็นโช้คหน้าของ X-Max นะครับ ก็ ใส่สปริงโหลดมานะครับ แข็งเลยนะครับ แล้วก็น้ำมันอันนี้ อันนี้มันดำมากเลยนะ จำแนกไม่ได้นะ ไม่แน่ใจว่าเป็น น้ำมันแบบไหนนะครับ แต่ว่าที่แน่ ๆ คือ เอ่อ ลูกค้าบอกว่ามันมันแข็งมากนะครับ มันแข็งสถานนะครับ ก็แก้ไขตามอาการ นะครับ เราจะไม่ไปรื้อหรือว่าไปแบบโอ้ไม่ได้พี่ต้องใช้สปริงของผมอะไรเท่านั้นถึงมันจะนุ่มไม่ใช่นะ สูตรของผมนี่ทำคือทำตามอาการนะ เหมือนหมอนะครับ รักษาตามอาการ เราจะไม่ให้ลูกค้าบานปลาย ไม่ใช่แบบว่า โอ๊ยถอดทิ้ง ถอดทิ้งเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดมันไม่ใช่นะ ไม่ใช่แนวทางของผมนะครับ เดี๋ยวเราจะ ถอดดูนะสปริงว่าเป็นยังไง แล้วก็ แน่ๆคือทิ้งน้ำมันตัวเนี้ยนะครับ ทิ้งไปเลยนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมันไม่นุ่มนะครับ เราจะใช้น้ำมันของ Ohlins นะครับ โช้คที่เราแก้ไขเรียบร้อยนะครับ setting น้ำมัน Ohlins เข้าไปนะครับ ก็ทำการติดตั้งใส่แผงคอ ไขด้วยมือนะครับ จากนั้นก็ทำการไขด้วยประแจ torque นะครับ ตามค่ามาตรฐานนะครับของ Yamaha นะครับ เราทำการไข torque นะครับ หลังจากที่เราไขด้วยมือแน่นทุกจุดแล้วนะครับ ก็ไขปอนเอ่อตัวนี้ก็ใช้ ที ห้าสิบ นะครับ เป็นประแจรูปดาวนะครับ น็อตล็อกเพลาล้อเราก็ใช้เป็นประแจ torque ขนาดใหญ่นะครับ หนึ่งทับสอง นะครับ ตัวนี้จะมี ค่าการไขที่มากกว่านะครับ ไขได้ละเอียดกว่านะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ ไข torque นะครับน็อตทุกจุดนะครับ ประกอบรถหนึ่งคันนะครับ มาตรฐานของ Banna Garage ใช้ประแจ torque สามตัวนะครับ ไขให้ได้ค่า torque ที่โรงงานกำหนดนะครับ นี่ก็เป็นโช้คหลัง Xmax สามร้อย นะครับ ใครที่ซื้อไว้ก่อนหน้านี้ก็ ถือว่าใช้คุ้มนะได้ราคาที่ถูกนะครับ ปัจจุบันนี้มีการปรับราคากันขึ้นอีกแล้วนะครับ ราคานี้น่าจะ สองหมื่นสาม สองหมื่นสี่ แล้วมั้งนะครับ ใครที่ซื้อไว้รุ่นแรกๆเลยนะครับ ไม่ถึง สองหมื่น นี่ กำไรใช้นะครับ ขายก็ไม่ขาดทุนนะครับ นี่คือข้อดีของการซื้อ โช้คพรีเมียมนะครับ ตัดสินใจแล้วก็ซื้อเลย ซื้อเลยใช้เลยนะครับ อันนี้ก็ ใช้งานมานานนะฮะน่าจะเกินสองปีแหละ นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปถอดล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เซ็ตน้ำมันใหม่ ทำเสร็จนี่โช้คก็จะกลับมา เหมือนใหม่แกะกล่องอีกครั้งหนึ่งนุ่มนวลนะครับ Ohlins เนี่ยนิยามที่ผมให้กับโช้ค Ohlins เนี่ยคือนุ่มเหมือนขี่พรมจริงๆนะครับ ชิ้นส่วนโช้คของ Ohlins นะครับ Xmax นะครับ ถอดทำความสะอาดนะครับ ทุกชิ้นห้องแก๊สห้องน้ำมันนะครับ ถ้าเรามีเครื่องมือเราก็สามารถที่จะรื้อได้หมดจดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันอีกทีหนึ่งนะครับ น้ำมันเก่านะครับ หมดสภาพนะครับ นอกจากจะไม่นุ่มแล้ว ประสิทธิภาพในการหล่อลื่น ก็หมดเช่นกันนะครับ ถ้าเราปล่อยปละละเลยนะครับ ก็จะ สึกหรอนะครับ อันนี้ยังยังดีนะว่ายังไม่มี รอยสึกหรอเกิดขึ้นนะครับทั้งห้องแก๊สห้องน้ำมันนะครับ แหวนลูกสูบนะครับ ก็ยังโอเค สารเคลือบก็ยังดีอยู่นะครับ ถ้าเราปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ ใช้อย่างเดียวนะครับ สารเคลือบตรงนี้จะไม่มีนะฮะมันจะเงานะครับ พอเงาแล้วก็ภายในก็จะสึกหรอมันก็จะแบบเว้าเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำมันโช้คของ Ohlins นะครับ ของใหม่นะครับ แตกต่างจากของเก่าชัดเจนนะครับ ทั้งสีทั้งความ หนืดความ ใสนะครับ ตอนนี้ใส่เข้าไปถึงในโช้คคุณก็จะมี ประสิทธิภาพดีเหมือนใหม่แกะกล่องอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เดี๋ยวนี้เราต้องไปทำความสะอาดก่อนนะครับ flow น้ำมันมันถึงจะดีเหมือนใหม่นะครับ เนี่ยพวกเนี้ยท่อทางเดินน้ำมันเนี่ยต้อง flow ต้องนุ่มต้องไม่มีคราบขี้โคลนนะครับ นี่เรา drain ออกมาได้หมดนะฮะ ถ้าไม่มีเครื่องมือนะครับ มันจะออกมาไม่หมดนะครับไม่มีเครื่องมือนะครับแล้วก็เอาโช้คลูกค้ามาเป็นหนูทดลองนะครับผม ไม่อยากให้โช้ค Ohlins ไป เป็นหนูทดลองแบบนั้นนะเสียดายนะครับเสียดาย โช้คคุณภาพพรีเมียมนะครับ ราคา สองหมื่น กว่านะครับต้องเอาไปเป็นทดลองหัดทำนะครับ อย่าเห็นแค่ของถูกนะครับร้านที่ทำดีๆมีเยอะนะครับร้าน ครับโช้คที่เรา service เรียบร้อยนะแล้วก็นำมานำมาล้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ล้างเสร็จก็มาทดสอบจังหวะ rebound กันนะครับ เสียงดังทุกคลิกนะครับ กดครับปึ๊บแล้วปล่อยครับปึ๊บโช้คก็จะดันตัวขึ้นนะครับ ทีนี้เราเปิดจังหวะ rebound หมดนะก็จะดันเร็วขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ครับก็ประกอบสปริงเข้าไปเรียบร้อยนะครับพร้อมนำไปติดตั้งในรถนะครับ เพื่อนที่ใช้โช้ค Ohlins อยู่ก็อย่าลืม service นะครับส่งกลับโรงงานหรือร้าน ที่ service โช้ค Ohlins นะครับโดยเฉพาะนะครับ ใส่แล้วก็นุ่มเหมือนขี่พรมนะฮะ เป็น แคปชั่นที่ผมชอบตั้งนะครับ ครับก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ โช้ค Ohlins service level หนึ่งนะครับไม่ได้รั่วก็ service level หนึ่งนะครับทำความสะอาดเปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยนแก๊สนะครับ ปรับตั้งเรียบร้อยนะครับ สนใจก็แวะมาใช้บริการกันนะครับ service โช้คก็ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันนะครับวันนี้ลูกค้านำมา นำมาจอดนะครับหรืออยู่ไกลต่างจังหวัดก็ ถอดส่งเคอรี่มานะครับทำหนึ่งถึงสองวันก็ส่งกลับได้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ service โช้คหน้าและก็โช้คหลังนะครับ ของ Yamaha Xmax สามร้อย นะครับ ให้กลับมานุ่มนวลนะครับดีกว่าเดิมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ